ชีวิตคนเรานะครับมีอยู่ 3 ทางเลือก ยอมแพ้ ยอมรับ แล้วก็เสียทุกอย่างไปนะครับ ยอมรับในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นทั้งความสุข ความทุกข์แต่คุณยอมรับมัน คุณรู้สึกว่าคุณรับผิดชอบกับทุกอย่างที่คุณเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณตัดสินใจถูก หรือว่าตัดสินใจผิดก็ตาม การยอมรับเนี่ยสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยอมรับตัวเองเนี่ย คุณจะเริ่มมองเห็นทางออกครับ ตอนที่ป้าเคยมีปัญหาชีวิตเนี่ยไม่เห็นทางออกเลยครับ เพราะว่ามีอีโก้สูง ฉันถูกทุกเรื่องเลย คนอื่นแพ้ไปหมด คนอื่นไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรายอมรับในเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเห็นมุมมองในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้น เห็นทางออก มีสติได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำในเรื่องของการยอมรับฝึกให้บ่อยนะ จะถูกหรือผิดก็ยอมรับไปก่อนนะครับ แล้วก็หาทางแก้หาทาง develop ให้มันดีขึ้นนะครับ ต่อมาคือยอมแพ้ครับ ซึ่ง 90% ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เวลามีเรื่องอะไรที่มันไม่คุ้นเคย ไม่เคยทำเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอก เออฉันไม่มีเวลาฉันพูดไม่เก่ง ฉันอยากไลฟ์สดนะแต่ฉันพูดไม่เก่ง ฉันก็อยากจะทำคลิปแบบโอป้าแต่ว่าฉันทำไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนมากนะครับมักจะเป็นแบบนี้ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยอมแพ้ไปละ ต่อมาครับยอมเสียทุกอย่าง บอกว่าอยากรวยอยากรวยแต่ไม่ยอมทำอะไรเลย อยากรวยอยากรวยแต่ก็กลัวอยากรวยอยากรวยแต่ว่ากลัวเสี่ยง กลัวทุกอย่างไปเลย คนเหล่านี้ครับเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังยอมเสียทุกอย่างไปก็คืออนาคตที่ดีของตัวเอง ถ้า 3 ปีที่แล้วเนี่ยโอป้าไม่ตัดสินใจแล้วออกจากงานประจำคงไม่มีวันนี้หรอกครับที่มีอิสรภาพทั้งทางการเงินและเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยโอป้าเองก็ไม่ยอมเสียทุกอย่างแน่นอนครับแล้วก็ไม่ยอมแพ้ แต่โอป้าเลือกการยอมรับครับเป็นคนหนึ่งที่ยอมรับเลยว่าอีโก้สูงมากๆนะอีโก้สูงอ่ะคิดว่าตัวเองเก่งอ่ะแบบกูอยู่บนฟ้ามาอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็เลยถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้ากูเก่งทำไมกูเป็นหนี้เยอะขนาดนี้วะเออคุณเคยเป็นไหมถ้ากูเก่งมากทำไมกูเป็นหนี้วะก็เลยเริ่มยอมรับครับว่าโอเคฉันมีอีโก้แล้วก็เริ่มแบบถอยตัวเองลงมา ไม่ได้แบบถดถอยศักยภาพนะ ถอยในเรื่องอีโก้ลงมา แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ฉันทำอะไรเพิ่มได้บ้าง ฉันต้องตัดอะไรออกไป แล้วตอนนั้นแหละครับที่ทำให้โอป้าตัดสินใจแล้วออกจากงานประจำแล้วก็สร้างธุรกิจความรู้ของตัวเอง กี่คนในที่นี้เป็นแบบไหนครับ คุณยอมรับ ยอมแพ้หรือว่าจะยอมเสียทุกอย่างไป คุณเป็นคนแบบไหนครับโอป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ